สวัสดียามแลงครับตอนนี้ครับผมอยู่ที่ริมแม่น้ำโขงจังหวัดบึงกาฬครับอันนี้เป็นถนนเลียบริมโขงครับก็เป็นจุดชมวิวพักผ่อนเหมาะแก่การมาเช็คอินแล้วก็มาถ่ายรูปจุดนี้ครับในยามคืนมายามแลงมาจะมีร้านอาหารเปิดบริการแล้วก็มีลานให้ เด็กน้อยวัยรุ่นพากันมาเล่นสเก็ตบอร์ดครับนี่พ่อแม่เอามาส่งมาจุดนี้แล้วก็พ่อแม่พากันมาย่างมาจ็อกกิ้งส่วนลูกก็เล่นแบบฟรีสไตล์ครับจุดนี้นะครับนี่ ริมโขงที่บึงกาฬนี่เป็นลานที่กว้างทั้งเลยนี่เป็นเฮ็ดไอ้ฟุตบาทอะไรกับทางรถแล่นนี่อย่างงดงามครับมันสบายหูสบายตานะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาย่างไปเบิ่งโซนนะครับโซนที่รถจอดลายว่ามีอย่างกินแน่ครับแล้วก็เบิ่งวิวน้ำโขงฝั่งลาวซ้ายมือคือร้านอาหารอยู่ริมโขงเทศบาลเมืองบึงกาฬเลยครับนี่ร้านนวดก็มีครับแล้วก็มีร้านพวกไอ้ปอปลาชาบูพี่น้องครับ ร้านหมูกระทะหลายครับแถวนี้นะ ไปที่มาเที่ยวบึงกาฬครับลองมาหาที่พักอยู่ริมโขงมีหลายบ่อนเลยครับแล้วก็มาย่างกินลมสวิวมากินกับข้าวอยู่ ริมโขงหาเมนูแซ่บๆกินนะครับ ครับอันนี้คือบรรยากาศริมโขงพี่น้องเอ๋ยร้านปอปลาซาบูครับนี่เป็นร้าน จิ้มจุ่มหม้อฮ้อนครับพี่น้องนี่ ร้านหนึ่งงามขนาดไหมนี่ ครับ หกโมงไปหาสองสามทุ่มนี่ครับมานั่งกินกำลังดีร้านนี้ครับ อันนี้ก็ร้านอาหารกันครับนี่ร้านริเวอร์ไซด์ครับชื่อร้านนะ ตกแต่งร้านในงามหน้าไหมครับมีข้างในครับมีดนตรีสดพร้อมครับ ริเวอร์ไซด์ครับร้านนี้ ข้างหน้าจะเป็นร้านลาบงัวแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นครับบนนั้นนะ นี่ครับร้านเจนเนื้อย่างหมูกระทะไทยแลนด์สาขาสองครับ พี่น้องเอ๋ยโอ้ร้านนี้ครับนี่เจียวฮ้อนก็มีครับนี่ ร้านหมูกระทะกับร้านเจียวฮ้อนอยู่ติดกันเลยครับบนนี้นะ หมูกระทะเจียวฮ้อนครับติดกันเลยครับมีทั้งลาบไก่ย่างปลาเผาต้มยำปลาน้ำโขงครับส่วนร้านนี้ครับเป็นร้านขายก๋วยจั๊บอุบลครับนี่ ร้านนี้นะ ครับ นี่ครับข้างหน้าตรงสามแยกตรงนั้นครับจะเป็นที่พักครับนี่บ้านพักตาถิ่นอยู่ริมโขงนะครับอันนี้เป็นจุดเช็คอินครับสุดเขตแดนอีสานเหนือ บึงกาฬปากซันสปลาวครับ นี่ครับร้านเจนหมูกระทะมีสองร้านเป็นไงอันนี้นี่น่าจะเป็นสาขาแรกครับ อันนี้ผมย่างผ่านมาเมื่อกี้น่าจะเป็นสาขาสองครับร้านผลนะ โอ้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศในขนาดนี้ สะออนครับลานมันกว้างครับเพิ่นเฮ็ดลานจอดรถแล้วก็ ไอ้จุดปั่นจักรยานหรือว่าออกกำลังกายได้อย่างจบเจือครับพี่น้องมัน เข้ามานี่ครับเราสามารถจอดรถได้แบบง่ายๆเลยครับบ่ต้องหาให้มันยากนะครับ ครับผมนะครับ แม่น้ำโขงบึงกาฬปากซันครับเดี๋ยวไปไกลฝั่งลาวแม่นไอ้ท่าบักท่าขนส่งเรือส่งสินค้านะ ครับ บรรยากาศครับพี่น้องเอ้ยสะอาดหูสะอาดตานะครับไปเฮ็ดเขื่อนแล้วก็ มันกว้างนะครับเขาสามารถย่างเล่นกินลมชมวิวได้ทั้งเช้าทั้งแลงครับบนนี้นะ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศครับ มาที่บึงกาฬนี่ครับน้ำฮ้อนนี่ครับน้ำโขงนี่ จะไม่ค่อยเห็นเพราะว่าจุดนี้ครับมันเป็นดอนเป็นป่าหญ้าพี่น้องเอ้ย ถ้ามายามฝนนี่น้ำน่าจะท่วมหมดครับบนนี้ Street food หรือว่าตลาดแลงครับจะเป็นรถซาเล้งอยู่ริมโขงบึงกาฬครับ ร้านอย่างโน้นร้านแรงนี่ โอ้เป็นน้องเอ้ยนี่ คนอย่างมาจุดนี้ครับจะมีร้านอาหารบริการครับทั้งโตเกียวทั้งลูกชิ้นปิ้งครับ โตเกียวเฉลิมพลนะนี่ โอ้เป็นน้องเอ้ย อันนี้ส้มตำครับตำทะเลตำไทยตำกุ้งสดพี่น้องเอ้ย
นี่ไงพี่
ร้านนี้นะ โอ้โห อันนี้ลูกชิ้นปลาเยาวราชครับ
ชิ้นปลาระเบิดเยาวราชครับ
ลูกชิ้นปลาระเบิดเยาวราช
ครับผมอันนี้แพนเค้กขนมการ์ตูนขนมในตำนาน
ครับ อันนี้ร้านด้วยกันมั้งครับสองร้าน
นี่ครับ
โอ้ครับผม
ร้านเดียวกันครับขนมแพนเค้กการ์ตูนครับโดเรมอน
ครับ ครับ นี่ครับเมนูแกฮ้อนครับ อันนี้ขายยังไงครับไอติมนี่ครับ
ไอติมค่ะ ก็จะเป็นถ้วยสิบสิบห้ายี่สิบค่ะ จะมี
ตั้งขนมปังนะครับ
ขนมปังมีสิบห้ากับยี่สิบ
เอายี่สิบบาทชิ้นหนึ่งครับ จุดนี้นี่ครับไอเขาเรียกว่าอะไรครับจุดนี้นี่ จุดที่พี่ขายของอยู่นี่จุดนี้
ชื่อถนนคนเดินถนนริมโขงอะค่ะ
ถนนริมโขงเนาะ
ใช่
ถ้าไอถนนคนเดินมีวันไหนครับ
คนเดินมีวันศุกร์กับเสาร์ค่ะ
ศุกร์กับเสาร์เนาะ ยี่สิบบาทใช่ไหมครับ พี่ขายถึงกี่โมงครับ
หนูเหรอคะหนูขายถึง
ครับ สี่ทุ่มสามทุ่มทุ่มหนึ่งเนาะ อ๋อแล้วตอนกลางคืนนี่เวลาเขามาเที่ยวบึงกาฬเนี่ยเขามาเที่ยวไหนกันครับช่วงกลางคืนอย่างเงี้ย
ก็จะมานั่ง
นั่งเล่นอะไรเงี้ย
ชมริมโขงนี่ค่ะ
อ๋อครับผมขอบคุณครับ นี่พี่น้องครับเมนูแกฮอนครับที่ริมโขงบึงกาฬพี่น้องเอ้ยไอติมครับเพิ่งขายสามบาทครับนี่ชุดนี้นะ เดี๋ยวย่างเก็บบรรยากาศให้เบิ่งซะก่อนครับ เป็นไงครับพี่ครับแซ่บอยู่บ่ครับ
ค่ะ
แซ่บอยู่บ่ครับ
ค่ะ
แซ่บนะครับเนาะ <laughs> บรรยากาศอยู่ตรงนี้ ร้านขายมาล่าครับอันนี้
อะไรแห้งแซ่บด้วยค่ะ
โอ้มาล่ายังแซ่บไปนี่ไหม
แถวนี้มาล่าแซ่บกุ้ง
<laughs> ครับ <laughs> พี่น้องเอ้ยแถวนี้มาล่าแซ่บกระหมูพี่น้องเอ้ย นะครับร้านค้าครับขายเครื่องขายของเงี้ยวครับพูดเลยฝึก เดี๋ยวย่างรอบเบิ่งบรรยากาศครับ อันนี้คือร้านขายลูกชิ้นเดือดครับพี่น้องนี่ ลูกชิ้นเดือดนี่ อันนี้แม่ร้านขาย ปลาหมึกสดย่างซีฟู้ดครับ อันนี้นะ
ครับผม
เอาให้ผมด้วยครับสองไม้ครับ
เอาแบบไหนครับ
นี่เอาซีฟู้ดเลยครับปลาหมึกเลยครับนี่
เอาเอาเอาแบบนี้เนาะ
ครับผม
สองไม้นะครับ
ครับ อันนี้ปลายังครับอันนี้ขาวๆไว้นะนี่
อะไรนะครับ
อันนี้มันยังครับนี่
อันนี้ไข่ปลาหมึกครับผม
ไข่ปลาหมึกเนาะอันนี้โอ้
ครับไข่ปลาหมึกครับ
ผมเลยนึกว่าไอ้พวกปลาส้มโมเมนเนาะ
ครับ
ไข่ปลาหมึกพี่น้องเองมันขายมาแล้วสิบห้าบาท
ไข่ปลาหมึกครับผม มีมีสิบบาทก็มีนะครับแบบนี้อ่ามีสองอย่างครับ
ครับผม นี่พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยครับแนวกินนี่
ครับ
มา
ครับผมขอบคุณครับ
อย่างต่อครับพี่น้องหาแนวกินนะนะ อันนี้เราขายผลไม้โอปอพี่น้องเอ้ย ร้านนี้นะ เดี๋ยวไปหาบอนนั่งเล่นแล้วก็นั่งกินแนวแซ่บๆอยู่ริมโขงครับ นี่ครับบรรยากาศยามแลงครับ วัยรุ่นครับพากันมากินข้าวแลงเลยมากิน เมนูอาหาร เมนูว่างๆนะ นี่พี่น้องครับ ย่างมาเมื่อกี้ครับเป็นกิโลครับนี่ ได้แนวแก้ฮ้อนครับไอติมครับ ไอติมขนมปังนะครับนี่ เป็นขายสามบาทครับ หวานมันพอดีครับพี่น้อง กินเลยสดชื่นในบัดนี้ครับ <laughs> แซ่บแซ่บ หนาวเลยพี่น้องเลย ถ้ามาถึงมือช่วงที่มันท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ วิวจุดนี้ครับจะงามเพราะว่าน้ำโขงข้างหน้ามันจะโค้งครับภูเขาฝั่งลาวเนี่ยภูเขานะครับสูงขนาดนี้จะพูดอย่างบนจักครับนี่บรรยากาศสุดยอดเลยครับ ที่เห็นไฟไกลๆครับไฟรถนะ รถกู้ภัยครับเพิ่นลงไปลากเอารถ กระบะที่เพิ่นขี่ลงไปแล้วขึ้นมาบ่ได้ครับ ผมจะบอกครับเวลาเอารถยนต์ลงไปนี่ถ้าเป็นรถ ขับเคลื่อนสองล้อนะครับห้ามเด็ดขาดเพราะว่ามัน กำลังแรงพอนะรถที่จะลงไปเล่นหาดทรายน้ำโขงได้ต้องเป็นรถไอ้ขับเคลื่อนด้วยสี่ล้อเท่านั้นครับรถสองล้อนี่ห้ามเด็ดขาดพี่น้องเลย มันสิยาก นี่ครับสเก็ตบอร์ดครับตอนนี้ครับกำลังฮิตนะทุกจังหวัดเลยครับนี่ เวลาหกโมงสี่สิบนาทีครับก่อนที่ท้องฟ้าจะมืดค่ำครับ มาเก็บบรรยากาศแล้วก็มากินแนว แก้ร้อนครับไอติมพี่น้องเอ้ย รถซาเล้งนะครับเพิ่นขายสามบาทพี่น้องเอ้ยเอาไว้พบกันทริปหน้านะครับน้ำอื่นเช้าผมจะพาไปเลาะตลาดนัด ที่จังหวัดบึงกาฬครับมีทุกเสาร์วันอังคารและก็วันศุกร์ครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับน้องสวัสดีครับ